เอาล่ะ มันง่ายมาก ระหว่างนี้อย่าลืม โปรของเรานะคะ ชาแม่มีคอ1กล่องกาแฟ2แพ็คนะคะ แล้วก็กันแดดอันนี้จาก 2,000 นิดๆเหลือ 990 มะเขือเทศนะคะราคา 49 บาทจ้ะ และในส่วนของกระหล่ำม่วงนั้นราคา 27 บาท มะเขือเทศคือสิ่งที่แพงกว่านั่นเองนะคะ อะไรแพงกว่าอะไรแพงกว่าไม่น่าเชื่อยืนเต้นกับมะม่วง ไปถึง340แล้วบิวแล้วมัน 5 4 3 2 และหมดเวลา ไม่รู้นะคะใครไม่แคร์แครอทนะจ๊ะ ใครไม่ยาวมะเขือยาวค่ะ หมายถึงสายตายาวสายตายาวและนะคะไม่ใช่อะไรค่ะลืมจับเวลาค่ะ อ่ะ มา10 วินาทีสุดท้ายแล้วกันขมวดเลย มะเขือยาวกับแครอท